ดอกงามคักเด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ เด้อเด้อ นี่ มีมุดดินอยู่ กำลังงาม อันนี้ล่ะ อืม สวยงามค่ะ เฮ้ย นี่ อุ้ย ขาใหญ่คักเด้อ บัดนี้ มาดู อุ้ย สวยงาม อืม นอนก่อน นอนก่อนพี่ อันนี้ Amazing มากเลยค่ะ โอ้ย ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง โอ้โห ป๊าดติโธ่ โอ้ กำบ่มิดเลยค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาดู ป๊าด สมบูรณ์มากค่ะ สมบูรณ์หลาย เฮ้ ใหญ่กว่ามือ ดูย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ